แค่ไม่เท่าไหร่นี่ก็ทำร่วง บาสบาสเร็ว
อ๋อยองอยู่บู แล้วมาร้านเช่าบอร์ดแล้ว บรรยากาศเช่า อันนี้เราจองผ่านเว็บนะทุกคน มันก็ต้องเร็วไป มันจะถูกกว่า 40% นะ พอมาถึงร้านแล้วก็แจ้งชื่อแจ้งส่วนสูง ไซส์รองเท้านะทุกคน นี่มาแล้ว
이게 지금 60, 65. 아니, 잠시만요. 저희 부산에 네. 이게 둘 다 65. 저희가 숫자니까
อ๋อ
อ๋อ
อ้าว
ว่า
โอ้โห บาสมึงเรือเหรอวะเนี่ยนี่
เออบาสแต่เรือเลยนะบ้า
บาสมึงใส่เรือว่ะ
ป้าไอ้หนูขอนั่งเรือ
한 사 이즈 큰 거 신어야 돼.
เดี๋ยว เขาจะได้บอก
한번 다 신어보시고 제대로 신어보시고 나서 해보시고 일단은 네 분 다 저 따라 하실게요. 아버님도 한번 다시 따라 해보시고 한번 제대로 한번 신어보신 다음에 해보시고
ได้อยู่ครับ
이게 서
ตัวเองดึงปีกมันขึ้น ใช่ บาสดึงปีกมันขึ้น
โอเค พี่ชายใส่รองเท้าให้ อันนี้เราใส่ขึ้นไปเลยไหมเนี่ย
เออแสดงว่าเราใส่
มาเลือกชุดกันเลย อันนี้ ถ้าใครไม่มีนะ มาเลือกข้างบนได้นะทุก ไซส์ แล้วก็มีห้องลอง เอาสีนี้เลย
어?
อันนี้ไซส์ M เมื่อกี้ไซส์ L
อืม
อันนี้ M มันจะดูไม่เถอะทะไง
매 트 는 밑에서 빌려야 되 는 건가요?
อยากให้มันน่ารัก
ไม่รัดไม่รัดเกินไปไม่ใหญ่เกินไป
อืมไม่มันไม่โค้งเกินไป
อ๋อ
หน่อยย่างตำไฟแท้
네네.
ชุดอันนี้เป็นชุดหมีอ่ะ
이거 저기 이거 얼마야
이거 한 타임에 3만 원, 두 타임에 4만 원.
เอออย่างเท่เลยบาสนี่ไง
นี่
เอออย่างเท่เลย
ได้ครับพี่
อืม
พอแล้ว
ได้แล้ว
โอเคเลยสวยเลย ลองหมวก
อ๋ออีคันไหน
ไหนลองใส่ดิ
ได้ ได้
นู่นบาสนู่น
เป็นนักบินเลยเนี่ย
นักบินอวกาศ
ชุดก็เหมือนด้วย
เออชุดก็เหมือนเอาเปิดไปลุง
ไหนวะเปิดยังไงวะ
นั่นแหละเปิดอย่างนี้แหละ
ทุลักทุเลมาก
นี่แหละ โอเคเทสโซ
잠깐,
ฮานาโทจูเซล
아, 잠깐만 있어봐.
อันนี้ยาวมะ
아이, 그거 뭐 문을 열었어. 그거 창문으로 해야지.
เออของบาส ใช่เพราะว่ามันใหญ่
อืม เท้าใหญ่
โอ้
อุ้ยเบาๆลุงเบาๆกระจกแตก
เยอะ โอ้ อันนี้ไม่ได้นะ
ลงอีกโอเคโอเคโอเคอะไรโอเค
เอ๊ะ โอ้โห
โอเคไป
ไปเดี๋ยวผู้ประสบภัย
มาจ้า
ผู้ร่วมประสบภัย
ขากลับหน้าชาเลยเปิดสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวนะ
ป้ามุดไว้มุดหน้าไว้
โอ้โห โอเคพร้อมแล้ว แถวนี้เป็นร้านเช่าหมดเลยนะทุกคน ไม่พร้อมเลย
โอ้โหมันต้องเดินยังไงต้องเดินอย่างนี้ไหม
ผู้ประสบภัยบินนักบิน ไปกันทุกคน Let's go
อ่า ยังไม่ได้
คุณอ่ะเราไปเราคุณอ่ะคุณอ่ะ โอ้ฉันเล่นได้
โอ้เก่ง มันบอกว่าให้ไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ตัวเอง
แล้วเขาจะต้องอันนี้ยังไง
ก้มลงก็ได้พลิกพลิก
แล้วเขาจะพลิกยังไงพี่คนเดียวยังไง เขาจะพลิกอย่างนี้เหรอ
ใช่ จิกไว้นะจิกไว้ เอาอึ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พลิกไป
บาสบาสบาสพลิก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 ลุกลุกบาส พลิกลุก
อ่า
อ๋อได้แล้วไงต่อ เดี๋ยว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  เอางี้เอาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อืม แล้วขูดมาทำไมล่ะเนี่ย
ของหงายขึ้นงัดงัดราคาขึ้นนั่นแหละ
จริงเหรอบาส ใครโทรมา แค่ไม่เท่าไหร่นี่ก็ทำร่วมกันเยอะแยะระนงระนาว
งัดไปเท้าไว้งัดไปเท้าไว้นั่นแหละ
บาสเก่ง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 นะ งัดไปทางขึ้น
ดันมาเฮียเอามือดันมา ดันมาอีกดันมาอีก
เท้าลง
งัดไว้ก่อนงัดไว้ก่อนมันจะไหล
ไม่ได้ ไม่ได้
นั่นแหละทีนี้เปิดปลายเท้าขึ้นเปิดปลายเท้าขึ้น
บาสบาสเร็วเร็ว กลัวชนบาสเนี่ยแล้วชนยังไง กลัวชนคน
อ๋อไอ้ผู้ประสบภัยจะลงไปยังไงก่อน มารับฉันด่วน
โอ้โห ต่อไหม
ขึ้น นานเริ่มติดใจแล้ว ขึ้นต่อไหม โว้ขึ้นข้างหลังได้ด้วย งัดซ้ายงัดซ้าย
บ่าย 30 นาที
อีกรอบนึงอ่ะ
อีกรอบนึง
ไปทำอะไรก่อน เด้เด้นานึน นานึนเด้
어?
นานึนเชียว
이제 돼?
นี่
까이야, 안 돼?
นี่
조금 돼.
จุกุมเลย
몇 시야? 하이.
อ๋อ
뭐 좀 먹을까? 배 안 고파? 나 배고파. 배 안 고파?
จุกุมเหรอ
뭐 간단하게 먹자. 저,
กินก่อนแล้วค่อยเล่นเหรอ
จะกินก่อนไหมเดี๋ยวแกจะไปกินก่อน แต่แก
จะเล่นเหรอเออไปกินก่อนก็ได้
เขาเล่นนะฮะงั้นอ่ะ
เออ
เล่นกินกับแก
เออก็ไปกินกับบาส บาสจะเล่นก่อนหรือจะกิน
เล่นก่อน
เอาไปเล่นกับพี่เจ๋งไป
ไปบัตรเรา
까이 재밌어? 어?
อ่า
โอเคเจอกัน
เจอกันฟ้า
ไป เขาเราสองสามรอบแล้วตัวเองอ่ะ เพิ่งรอบที่สอง ไปทีนี้เริ่มจับทางได้แล้วนะบัด เริ่มสนุกแล้ว ตอนแรกไม่กล้าลงมานะทุกคน เริ่มจับทางได้แล้ว ไม่ได้ยากนะ ไม่ยาก ได้ยินเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าหมวด ยาก ไม่รู้นะต้องมาลองเอง สกีก็ไม่เคยเหมือนกัน เพราะว่าสกีง่ายกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวได้ลองสกีนะ ไปก้นกระแทกกันนะทุกคน พร้อมที่ใช่ไหมเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ไป
โอ้โหแค่ไม่เท่าไหร่นี่ก็ทำร่วมกันเยอะแยะระนุงระนาว
เป็นไงไปเติมพลังมาแล้ว
คอยดูคอยสิข้างออกค่ะเวิร์ก
<laughs> โอ้ดูชิมดูชิมดูชิม โอ้โอ้
ลงสองรอบเองนะเนี่ย
โอเค เก่งมาก สามทหารเสือมาแล้ว หนาว ปล่อยไปให้เล่นคนเดียวเมื่อกี้เป็นไง
กิ้งอยู่ครับกิ้งอยู่รอบสองรอบ
หัวฟาดด้วยโอ้ เพิ่มไปอีก กระดึบกระดึบ อย่าไปจับบอร์ดระวังมือ ไป เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ขวาไปขวาไปขวาไป ได้อีกรอบนะบัส อาจารย์บัส สุดยอด ปุ้งปุ้งเนี่ย อ้าวโหตามหลังมันติดๆเลยเหรอบัส โอ้โห โอเคไป ขอบคุณมากสำหรับประสบการณ์ ครั้งแรกในชีวิต เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะทุกคน ได้เวลาแล้ว คลิปนี้ขอขอบคุณผู้ร่วมประสบภัยนะ <laughs> สวัสดีสมง
มาใหม่แน่นอน
โอเคแล้วเจอกัน EP หน้าครับ โอ้ปากสั่นหมดแล้ว สวัสดีครับ
เย็นมาก
บ๊ายบาย